รถสุดเท่นะคะ การใช้งานน้อยใหม่เอี่ยมมากๆนะคะ ไม่อยากจะว้าวหล่อเท่สมคำล่ำลือ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับหมีภูนะคะหมีภูอยู่ที่เต็นท์รถช่างดำคอนบุรีเต็นท์รถที่มีรถให้เลือกมากกว่า 250 คัน เรามีทั้งหมด 2 สาขาที่สาขาสูงเนินและสาขาปักธงชัยค่ะสำหรับใครนะคะที่สะดวกมาดูที่สาขาใกล้เคียงได้เลยนะคะ วันนี้นะคะหมีภูนะคะจะพามาดูรถสุดเท่นะคะ มีการตกแต่งรอบคันและการใช้งานน้อยมากไม่แค่ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ ISUZU D-MAX All New X Series ปี 2019 กับราคา 599,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้หรือเริ่มต้นผ่อนที่ 0% นานถึง 1 ปีเลยค่ะ และรถของเรานะคะก่อนที่จะขายเนี่ยทางเราเนี่ยนี่มีการซ่อมบำรุงนะคะ สภาพรถยนต์นะคะ ช่วงล่างนะคะ ให้มีสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ ว่าได้รถของเราไปเนี่ยที่เป็นรถมือสองเนี่ยไม่ขับไปซ่อมไปแน่นอนค่ะ และอีกอย่างนะคะ รถของเราทุกคันนะคะ มีการฆ่าเชื้อนะคะ ในห้องผู้โดยสารรถทุกคันแน่นอนค่ะ มั่นใจเรื่องความสะอาดนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดด้วยค่ะ และที่พิเศษมากๆเลยนะคะของเรานะคะก็คือเรามีศูนย์บริการมาตรฐานเป็นของตัวเอง ก็คือศูนย์บริการไทยพัฒน์ช่างดำปักธงชัยนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าที่ได้รถยนต์ไปใช้แล้วนะคะ ทุกท่านสามารถนำรถเข้ามาบริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ฟรี 24 รายการ ดูแลโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ และเครื่องมือที่ทันสมัยได้มาตรฐานระดับสากล หากคุณลูกค้าต้องการที่อยากจะดูแลช่วงล่างของรถยนต์เนี่ยเราก็มีเปลี่ยนยางพร้อมแม็กเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เราก็มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์ชั้นนำเลยนะคะ โอ้โห ถือว่าดูแลครบจบในที่เดียวแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมีภูนะคะจะพาดูรอบรถของ Isuzu X Series คันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ สังเกตนะคะว่ามันมีการออกแบบมาอย่างสวยงามเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยนะคะจะเป็นสีเทานะคะ ตัดสีแดงแบบนี้นะคะ และตัวอักษร Isuzu ของเขานะคะ จะเป็นสีแดงนะคะ ที่ดูโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกให้ 2 คู่หน้าเลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ รถคันนี้ของเรานะคะ มีการตกแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ เท่จัดๆเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวพาไปดู รอบคัน โดยสีรถของเขานะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ แล้วในส่วนล้อรถของเรานะคะ จะเป็นล้อขอบ 16 นะคะ เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นล้ออันรอยค่ะ และส่วนกระจกของเขาเนี่ยนะคะ เป็นสีดำตัดสีขาวนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ตรงนี้นะคะ อีกอย่างนะคะ สามารถพับแบบนี้ได้ด้วยนะคะ และสเกิร์ตของเขานะคะ เห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยทำรอบคันและก็ออกแบบมาในสไตล์ของ X Series นะคะ แบบเท่มากๆเลยค่ะ และในส่วนสติกเกอร์ของเขาก็จะเป็นรูปตัว X X Series แบบนี้นะคะ โดยรวมของรถคันนี้นะคะ จากที่หมีภูพาดูเนี่ยนะคะ ก็คือสภาพใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ก็คือถือว่าการใช้งานของเขาเนี่ยน้อยมากจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวหมีภูนะคะ จะพาทุกคนเข้าไปดูในรถกันนะคะ ว่าสภาพของเขาจะใหม่แค่ไหนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเดี๋ยวเราพามาดูเม็ดอาร์ตกันตรงนี้เลยนะคะ แกะให้ดูกันสดๆเลยดีกว่า มันจะแน่นๆหน่อยนะคะทุกคนนี่ เม็ดอาร์ตนะคะยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่ว้าวข้างในที่หมีภูว้าวมากๆเลยก็คือรถคันนี้คือใหม่มากๆนะคะ ส่วนตัวเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าตัดเป็นสีดำสีแดงนะคะ จะมีการตกแต่งออกแบบอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็มีตัว X ให้กับตรงนี้ด้วย ในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็บอกได้เลยนะคะว่า ใหม่มากๆพลาสติกเรายังไม่ได้แกะออกให้คุณลูกค้าเลยนะคะเนี่ยเพื่อให้อยู่ในสภาพเดิมที่สุดนะคะ ค่ะ และพอมานั่งนะคะก็บอกเลยนะคะว่าก็กว้างนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะจะเป็นแบบ multifunction นะคะ ในส่วนฟังก์ชันความบันเทิงของเขานะคะก็ฟัง FM AM นะคะ มีสายเสียบ USB หรือ AUX ให้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ manual ธรรมดา 6 speed ค่ะคันนี้ และในส่วนของเลขไมล์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ 20,000 กว่ากิโลเองค่ะ โอ้โห น้อยมากๆเลยนะคะ สภาพการใช้งานเนี่ยถือว่าเจ้าของเดิมเขาเนี่ยใช้งานมาน้อยจริง ๆ ค่ะ ใหม่เอี่ยมมากๆนะคะ ไม่มีรอยตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ ในส่วนคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็ออกแบบมาให้เป็นสีดำตัดสีแดงนะคะ สำหรับลูกค้าคนใดเนี่ยที่ชอบรถคันนี้นะคะ หมีภูเสนอราคาที่ 599,000 บาทนะคะ รถคันนี้ถือว่าราคาเนี่ยถูกมากๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ และพอหมีภูนะคะ เปิดห้องเครื่องคันนี้มานะคะ อยากจะว้าวว้าวว้าวสัก 3 ครั้งเลยค่ะ โอเวอร์ไปใช่ไหมคะ เพราะว่าเครื่องของเขานะคะใหม่มากๆเลยค่ะ เหมือนซื้อมือหนึ่งก็ว่าได้เลยค่ะทุกคน และขนาดของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ มีขนาด 1,900 ซีซีค่ะ สติกเกอร์ของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพเดิม แผ่นเพจของเขาเนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีรอยแงะรอยงัดเลยค่ะ แล้วเราก็ยังมีระบบเบรก ABS ให้กับทุกคนด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับการรีวิวรถวันนี้นะคะ กับ ISUZU D-MAX All New X Series ราคา 599,000 บาท และเต็นท์รถของเรานะคะ ก็มีการรับประกันตัวเครื่องรับประกันตัวเกียร์ ไม่มีประวัติการชนหนักหรือจมน้ำนะคะ มีการโอนถูกต้องตามกฎหมายชัดเจนทุกคันนะคะ มี warranty ให้ 1 ปี หรือ 10,000 กิโลเมตรค่ะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือเริ่มต้นผ่อนที่ 0% นานถึง 1 ปีเต็มนะคะ ระยะเวลาของเราในการผ่อนนะคะ 84 งวดนะคะ โอ้โหสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากขอดูรูปภาพเพิ่มเติม หรืออยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ก็มาได้ที่สาขาปักธงชัยหรือสาขาสูงเนิน หรือสอบถามทางเพจหรือไลน์ของเรานะคะ ที่ช่างดำคอนบุรีค่ะ วันนี้นะคะหมีภูนะคะ ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเป็นรถคันไหน ฝากคนลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ